สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดรองผบชน.แถลงรวบ 16 ผู้ชุมนุมมือเผายิงพลุใส่ตำรวจวันที่ 19 กรกฎาคมที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือบชน.พลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่าการสลายการชุมนุมเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำตามยุทธวิธีทุกขั้นตอนโดยมีผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจรุกรามและขยายตัวมากโดยตลอดการชุมนุมตำรวจได้แจ้งประกาศเตือนผู้ชุมนุมตลอดส่วนแก๊สน้ำตาที่ใช้เมื่อวานนั้นเป็นแก๊สน้ำตาเป็นไปตามมาตรฐานสากลแต่ที่หลายคนรู้สึกแสบตามผิวหนังและตามจุดต่างๆนั้นคาดว่าพื้นที่บริเวณแยกพาณิชยการเป็นจุดอับลมเมื่อใช้แก๊สน้ำตาจึงมีประสิทธิภาพมากขึ้นขณะที่การจับกุมแกนนำและผู้เข้าร่วมชุมนุมเมื่อวานนี้พลตำรวจตรีปิยะระบุว่าสามารถจับกุมได้ทั้งหมด 16 คนเป็นกาด 14 คนและอีก 2 คนเป็นผู้จุดเพลิงเผาหุ่นฟางยิงใส่เจ้าหน้าที่อีกทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจยังสามารถจับกุมตัวนายธนเดชศรีสงครามหรือม่อนผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรีกรณีก่อความวุ่นวายที่หน้ากระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาด้วยสำหรับการชุมนุมเมื่อวานนี้มีผู้กระทำความผิดอีกหลายคนจะถูกออกหมายจับซึ่งขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานและพิสูจน์ตัวบุคคลที่กระทำความผิดโดยเชื่อว่ามีจำนวนมากกว่า 10 คนอย่างไรก็ตามสำหรับการสลายการชุมนุมเมื่อวานนี้ทำให้มีตำรวจได้รับบาดเจ็บ 8 นายโดยยังรักษาตัวที่โรงพยาบาล 6 นายคาดว่ามีกระดูกข้อเท้าแตกส่วนอีก 2 นายรักษาตัวต่อที่บ้านส่วนผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บกี่รายนั้นยังไม่ได้รับรายงานขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ